แรงสคิด สกิดข่าว
นายกปิดดีล Microsoft Google สองบริษัทยักษ์ใหญ่ลงทุนในไทยรวมกันว่า สองแสนล้านบาทจ้า สวัสดีจ้า วันนี้น้องเศร้าหนุ่ยมีข่าวดีระดับประเทศมาเลยนะ พอตอนนี้นายกเขาได้มีการปิดดีล Microsoft Google สองบริษัทยักษ์ใหญ่ลงทุนในไทยรวมกันว่า สองแสนล้านบาท แน่นลงทุนเรื่อง Data Center แล้วก็พลังงานสะอาด เดินหน้าให้การสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านประเทศไทย สู่ยุคเศรษฐกิจดิจิทัลจ้า เรื่องนี้นี่นานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ได้เข้าหารือกับผู้บริหารบริษัท Microsoft และก็ผู้บริหารบริษัท Google แล้วก็ได้ปิดดีลการลงทุนในไทยเป็นผลสำเร็จ โดยทั้งสองบริษัทก็จะมีการเข้ามาลงทุนในไทยมากกว่าบริษัทหนึ่งแสนล้านบาท แต่วันพฤหัสหรือก่อนหน้านี้ผู้บริหารบริษัท Microsoft นำโดยนายอาเมดมาซารีประธาน Microsoft Asia เขาได้เข้ามาพูดคุยเพื่อเตรียมการลงนาม เอ็ม โอ ยู ในเวที เอเปก ซึ่ง Microsoft เขาก็ได้เห็นศักยภาพในประเทศไทยทั้งในความพร้อมของ Clean Energy แล้วก็สิทธิประโยชน์ในการลงทุน ซึ่งก็ได้มีการพูดคุยถึงการนำ เอ ไอ มาเพิ่ม productivity ของภาครัฐ การลงทุนเกี่ยวเนื่อง แล้วก็การ upskill โดยเฉพาะ เอ ไอ skill ของคนไทย รวมทั้ง Microsoft ก็เชื่อว่า เอ ไอ จะทำให้นโยบายต่างๆของรัฐบาลสามารถมี Insight ที่มากขึ้นได้ แล้วก็สร้าง Impact ให้กับประชาชนได้จริงๆสำหรับความร่วมมือกับ Microsoft ก็จะเน้นลงทุนเรื่อง Data Center แล้วก็พลังงานสะอาดในไทย โดยคาดว่าจะลงทุนเฟสแรกหนึ่งแสนล้านบาท ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะไทยก็มีคู่แข่งที่ Microsoft เตรียมแผนเข้าไปลงทุนก็คือมาเลเซียแล้วก็เวียดนามด้วยนะจ๊ะ รวมถึงนายเศรษฐาก็ยังได้พบปะกับทีม Google ก่อนหน้านี้ที่ประเทศไทยเพื่อหารือเรื่องการลงทุน โดยการพูดคุยวันนั้นเนี่ยนะ Google ก็มีความตั้งใจที่จะเดินหน้าในการสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านประเทศไทยไปสู่ยุคเศรษฐกิจดิจิทัล แล้วก็ความต้องการใช้ เอ ไอ ที่เกิดขึ้นในหลายภาคส่วน ก็จะทำให้เกิดการย้ายตัวทางเศรษฐกิจอีกมหาศาลเลยนะจ๊ะ ไอ้ยะน้องสาวหนุ่ยก็มองว่าหลังจากนี้ประเทศไทยเราก็จะมีการขับเคลื่อนไปตามยุคดิจิทัลกันแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย